จะมาแนะนำรถดีๆ ประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งครับ กับเจ้าคันนี้ครับ Honda City ฮะ หนึ่งจุดห้า ตัว Minor Change นะฮะ คันนี้เป็นเบนซิน แอล พี จี นะฮะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ มาพร้อมกับล้อแม็กแกมไลท์ขอบ สิบห้า ครับผม จัดทรงสวยๆ มีสปอยเลอร์หลังติดกันสาดเรียบร้อย คันนี้นี่ได้ไปไม่ต้องทำอะไรดูนะฮะ น้ำหยดออกจากท่อนะฮะ เครื่องยนต์เผาไหม้สมบูรณ์ครับผม ขายที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็พอครับผม ปรับราคาลงมาจาก สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ กับห้องเครื่องเครื่องยนต์ แอล สิบห้า เอ เจ็ด ครับผมติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ฮะ เดินสะดวกนิ่มๆ เงียบๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ครับผมกับยุคนี้เหมาะมากๆฮะ ดูภายในครับผมภายในเป็นเบาะผ้าสีเทานะครับ ภายในสะอาด มีดิฟฟี่ชุดใหญ่ให้ชุดหนึ่ง แล้วก็ โอ บี ดี ทู นะฮะ เอาไว้ตรวจค่าต่างๆ คันนี้นี่ครบคันเลยครับผม เบาะหลังสวยๆครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ สวัสดีครับ